ห้องเรียนม2/2ในช่วงเช้าอันอบอุ่นของต้นเดือนพฤศจิกายน เสียงนกกระจอกบนสายไฟร้องจิบจิบเคล้ากับเสียงหัวเราะของนักเรียนที่ทยอยเข้าห้อง เด็กชายคนหนึ่งนั่งอยู่ที่โต๊ะริมหน้าต่างแถวหลังสุด เขาเงยหน้ามองกระดานหน้าห้อง ก่อนจะก้มลงวาดอะไรบางอย่างลงบนกระดาษโน้ตเล็กๆ เขาชื่อ คิม เด็กม.2ตัวผอมผิวคล้ำจากการเล่นฟุตบอล แต่ไม่ค่อยพูดเขาชอบวาดรูปมากกว่าเข้าสังคม ในกระเป๋านักเรียนของเขาแทบไม่มีอะไร นอกจากสมุดวาดภาพปากกาดำดินสอไม้ และหนังสือการ์ตูนเก่าๆที่ยืมมาจากห้องสมุด คิมคิมเล่น ROV ปะเมื่อคืน เสียงเพื่อนร่วมโต๊ะถามขึ้นมา แต่เขาก็แค่ยิ้มแล้วส่ายหัว ไม่อาวาดรูปอยู่ แต่ในใจของคิม มันไม่ใช่แค่อยากวาดรูป เขาแค่อยากจะวาด เธอ เด็กหญิงที่นั่งอยู่แถวหน้าหน้าของห้องเรียน ชื่อว่าเฟิร์น เฟรินเป็นเด็กผู้หญิงร่าเริง ใบหน้ากลมตาโตผมยาวมัดหางม้าสูงตามระเบียบโรงเรียน เธอมักจะหัวเราะเสียงใสเวลาเล่นกับกลุ่มเพื่อนสาว และบางครั้ง เธอก็หันกลับมายิ้มให้ใครบางคนที่นั่งอยู่แถวหลังโดยไม่รู้ตัว คิมชอบรอยยิ้มของเธอมาก รอยยิ้มที่เหมือนแสงแดดตอนเช้า ไม่ร้อนเกินไป แต่ก็อบอุ่นพอจะละลายความเย็นชาในใจเขาได้ ทุกเช้าเขาจะพยายามมาถึงห้องเรียนให้เร็วกว่าใคร เพื่อได้นั่งเงียบๆมองเธอเข้ามาวางกระเป๋า หัวเราะกับเพื่อนและจดการบ้านอย่างรีบเร่ง เขาไม่เคยคุยกับเธอเป็นการส่วนตัวเลย แม้แต่คำว่าหวัดดีก็ยังไม่เคยกล้าพูด วันนี้ ครูประจำวิชาคณิตศาสตร์มาเร็ว เฟรินหันกลับไปหาคิม แล้วยื่นกระดาษแผ่นเล็กให้พร้อมกับยิ้ม คิมมีปากกาดำไหม ของเราเพิ่งหมดหมึกอะ คิมตกใจนิดหน่อย แต่ก็รีบล้วงกระเป๋าดินสอแล้วยื่นปากกาดำที่เขาใช้วาดรูปให้เธอ มือของเธอแตะมือเขาแวบหนึ่ง เขารู้สึกเหมือนไฟฟ้าช็อตน้อยๆทะลุเข้าหัวใจ ขอบใจนะเฟิร์นพูด ก่อนจะหันกลับไปจดงานต่อ คิมนั่งนิ่ง มองมือของตัวเองที่เพิ่งแตะมือเธอเมื่อครู่ หัวใจเขาเต้นเร็วขึ้นอย่างควบคุมไม่ได้ แม้จะเป็นแค่เรื่องเล็กๆ แต่มันกลับทำให้โลกของเขาสว่างขึ้นทันที หลังเลิกเรียนคิมเดินกลับบ้าน ผ่านถนนแคบๆข้างโรงเรียน วันนี้เขาไม่เปิดมือถือ ไม่ฟังเพลง แต่เปิดสมุดวาดรูปแทน ในหน้าล่าสุดของสมุด มีรูปผู้หญิงผมมัดหางม้ากำลังยิ้มอยู่ใต้ต้นไม้หน้าห้องเรียน เขาวาดมือเธอกำลังถือปากกาอยู่ และใต้ภาพนั้นเขาเขียนไว้ว่า เธออาจไม่รู้ แต่แค่ขอยืมปากกา ฉันก็เก็บไปฝันได้ทั้งคืน เขาปิดสมุดลง แล้วยิ้มกับตัวเอง ความรักของเด็กม.ต้นอาจจะยังไม่ชัดเจนว่าเรียกว่าอะไร แต่มันก็เป็นช่วงเวลาที่อบอุ่นที่สุดในชีวิตช่วงหนึ่ง และสำหรับคิม วันนั้นคือวันแรกที่เขาได้พูดกับเฟิร์น หลังจากวันนั้นที่เฟิร์นขอยืมปากกาของคิม หัวใจของเด็กชายผิวเข้มที่ไม่ค่อยพูดคนนี้ ก็เหมือนจะถูกเปิดประตูบานหนึ่งออก มันไม่ใช่แค่เพราะมือของเธอแตะมือเขา แต่มันคือการที่เธอสังเกตเห็นว่าเขาอยู่ตรงนี้ วันต่อมา คิมยังคงไปถึงโรงเรียนแต่เช้าเหมือนเคย เขานั่งที่โต๊ะเดิมวางสมุดวาดรูปไว้ตรงหน้า แต่แทนที่จะวาดภาพ เขากลับเขียนบางอย่างลงบนกระดาษแผ่นเล็กๆที่ฉีกออกมาจากสมุดจดการบ้าน เฟิร์น ขอบคุณที่ขอยืมปากกาเมื่อวานนะ ถึงมันจะเป็นเรื่องเล็กๆ แต่เราไม่เคยมีใครมาคุยกับเราก่อนเลย เธอยิ้มเก่งดีนะเราชอบตอนที่เธอยิ้ม ปากกานั่นเราใช้วาดรูปอยู่ตลอด แต่เราอยากให้เธอใช้มันมากกว่า เขาลังเลอยู่หลายครั้ง ลบแล้วเขียนใหม่อีก3 รอบ ในที่สุดก็พับกระดาษเป็นรูปหัวใจเล็กๆ ใส่ไว้ในซองจดหมายสีฟ้าเก่าๆที่เขาเอามาจากบ้านแม่ เวลาพักกลางวัน คิมเดินผ่านโต๊ะของเฟิร์นแล้วหยุดนิดหนึ่ง แต่สุดท้ายก็เดินผ่านไปเฉยๆ มือที่ถือซองจดหมายแน่นเริ่มมีเหงื่อซึม เขามองไปที่เฟิร์นที่กำลังหัวเราะกับเพื่อนสาวสองคน แกเมื่อวานเราฝันถึงแบมแบมอ่ะน่ารักเวอร์เหรอเราฝันถึงวินนี่เดอะบอยเลยนะเมื่อคืน เสียงของพวกเธอทำให้โลกของคิมเหมือนหยุดไปชั่วขณะ เขายิ้มจางๆแล้วเดินกลับไปที่โต๊ะของตัวเอง คืนนั้น ในห้องนอนแคบๆบนชั้นสองของบ้านไม้หลังเล็ก คิมนอนพลิกตัวไปมาใจเขาเหมือนจะระเบิด ซองจดหมายสีน้ำเงินยังวางอยู่บนหัวเตียง เขาหยิบมันขึ้นมาดูอีกครั้งอ่านข้อความในนั้นซ้ำไปซ้ำมา เขาคิดในใจ ถ้าเราให้ไปเธอจะคิดว่าเราบ้าไหม ถ้าเพื่อนเธอเห็นเธอจะโดนล้อไหม ถ้าเธอไม่ชอบล่ะ ความกลัวมันมากกว่าความกล้า และสุดท้ายเด็กชายวัย14 จึงเลือกที่จะซ่อนจดหมายนั้นไว้ใต้กล่องรองเท้าในตู้เสื้อผ้า เขาบอกกับตัวเองว่า แค่ได้คุยกับเธอวันนั้นก็พอแล้วมั้ง เช้าวันรุ่งขึ้น คิมตื่นไปโรงเรียนตามปกติ แต่ตาเขาดูเหนื่อยๆ ระหว่างเรียนวิชาภาษาไทย เฟิร์นหันหลังกลับมาอีกครั้ง คิม ขอบใจเรื่องเมื่อวานอีกทีนะปากกาเธอดีมากเลยเขียนลื่นกว่าของเราตั้งเยอะ คิมยิ้มและพยักหน้าเบาๆ แต่ไม่ได้พูดอะไร แล้วเธอชอบวาดรูปเหรอ เฟิร์นถามต่อ คิมเบิกตานิดหน่อย นี่มันเป็นคำถามที่เขาไม่เคยมีใครถามมาก่อนเลยอะอืมเขาตอบสั้นๆแล้วรีบก้มหน้า เฟิร์นยิ้มก่อนจะหันกลับไปนั่งต่อเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ในใจคิมกำลังพองโตเหมือนลูกโป่ง แม้จดหมายนั้นจะยังไม่ได้ถูกส่ง แต่วินาทีนั้น เขาก็รู้สึกว่าโลกใบนี้ไม่ได้เงียบเหงาเหมือนเมื่อก่อนอีกต่อไปแล้ว และบางที วันหนึ่งเขาอาจจะกล้าพอที่จะยื่นมันให้เธอจริงๆก็ได้ วันศุกร์ของสัปดาห์ถัดมา ท้องฟ้าแจ่มใสลมเย็นพัดผ่านสนามหญ้าหน้าโรงเรียนคิมนั่งวาดภาพในมุมประจำของเขาใต้ต้นปีบ เป็นภาพที่เขาเฝ้าตามวาดมาหลายวัน ภาพของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งกำลังยิ้มตาหยีมือถือปากกาอยู่ข้างแก้ม ไม่ต้องเดาเลยว่าเธอคือใคร คิม เสียงใสๆของเฟิร์นทำให้เขาเงยหน้า เธอวิ่งมาหาพร้อมเหงื่อซึมที่ขมับและถุงขนมในมือ เราไปโรงหนังกันไหมพรุ่งนี้ เธอถามตรงๆแบบไม่อ้อมค้อม คิมนิ่งไป2 วินาทีหือ คือเพื่อนๆเราติดไปงานบ้านญาติหมดเลยอะแต่เราอยากดูเรื่องนี้มากเลย Memory of Starfield หนังที่พี่เนยรีวิวไว้น่าดูสุดๆ เธอพูดเร็วเป็นพิเศษพร้อมสายตาววอนเล็กๆ ถ้าเธอว่างอไปเป็นเพื่อนเราหน่อยได้ไหม คิมมองหน้าเธออยากพูดคำว่าไปแน่นอน ทันที แต่สิ่งที่หลุดออกมาคือ แน่ใจเหรอว่าจะไปกับเรา ไม่กลัวเพื่อนล้อเหรอ คำถามนั้นทำเฟรินนิ่งไปเล็กน้อยก่อนจะหัวเราะเบาๆ บ้าหรือเราไม่แคร์หรอกใครจะล้อก็ล้อไปเราอยากดูหนังกับคนที่เราโอเคมากกว่า เธอยิ้มจริงใจแล้วยื่นขนมให้เขา โอเคงั้นนัดพรุ่งนี้บ่ายโมงที่หน้าโรงหนังเลยนะ วันเสาร์นั้น คิมแต่งตัวดีที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้เสื้อเชิ้ตฟ้าอ่อนที่แม่รีดให้กระเป๋าผ้าสะพายข้าง และสมุดวาดรูปเล่มบางในมือ เขามาถึงหน้าโรงหนังก่อนเวลาเกือบชั่วโมง และแน่นอนว่าเขาพกของสิ่งหนึ่งมาด้วย ซองจดหมายสีน้ำเงินที่เขาไม่เคยกล้าให้เฟิร์น เขากำไว้แน่นอยู่ในกระเป๋า หัวใจเขาเต้นแรงทุกนาทีที่ใกล้ถึงเวลา เฟิร์นมาในชุดเดรสลายดอกสีพาสเทลสะพายกระเป๋าผ้าสีชมพูใบเล็ก เธอยิ้มกว้างเมื่อเห็นคิม รอเรานานไหม คิมส่ายหน้ายิ้มบางๆ ในใจเขากำลังพุ่งไปคนละทางกับท่าทีภายนอก พวกเขาเข้าไปซื้อตั๋วด้วยกัน เฟรินเลือกที่นั่งแถวกลางพร้อมกับซื้อป๊อปคอร์นรสคาราเมล และน้ำอัดลม2 แก้ว ตอนที่ไฟในโรงหนังดับลง เสียงภาพยนตร์เริ่มเล่นเสียงระเบิดเสียงดนตรีตื่นเต้น แต่สำหรับคิมทุกอย่างกลับเบลอ เขารู้แค่ว่าเธอนั่งข้างๆ มือเธอถือถังป๊อปคอร์น เสียงหัวเราะของเธอเบาๆเวลาฉากตลกดังขึ้น คิมหันมามองหน้าเธอในความมืด อยากจะเอื้อมมือไปหยิบซองจดหมายนั้น แต่กลับหยิบไม่ออก หลังหนังจบ เฟิร์นกับคิมเดินออกมาด้วยกัน พวกเขานั่งที่ม้านั่งไม้ในสวนเล็กๆข้างโรงหนัง ลมเย็นพัดผ่านเสียงจักจั่นเริ่มร้องในยามเย็น หนังสนุกเนอะเฟิร์นพูด คิมพยักหน้า เขารู้สึกได้ว่าเวลานี้ถ้าไม่กล้าบอกความรู้สึกอีกเขาอาจเสียโอกาสไปตลอด เขาควักซองจดหมายนั้นออกมาถือไว้ในมือ ลังเลอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดออกมา เฟิร์น เธอหันมามอง คือเรามีอะไรอยากให้ แต่ยังไม่ทันพูดต่อเสียงโทรศัพท์ของเธอดังขึ้น เธอรับทันทีฮัลโหลอ๋อแม่เหรอ ได้เลยค่ะกำลังจะกลับแล้วค่ะ เธอหันมายิ้ม เราต้องรีบกลับแล้วแม่โทรมาตามไว้คุยกันต่อวันจันทร์นะคิม เธอยิ้มและรีบวิ่งข้ามถนนไปเรียกแท็กซี่ ปล่อยให้คิมยืนถือซองจดหมายนั้นไว้ลำพัง เขาหันไปมองแผ่นตั๋วหนังสองใบในมือ ตั๋วที่เขาจะเก็บไว้ในกล่องความทรงจำคู่กับซองจดหมายนั้นที่ยังไม่ได้เปิด และเขารู้แล้วว่าวันหนึ่ง เขาจะกล้าพอที่จะให้มันกับเธอจริงๆ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น วันจันทร์มาถึงพร้อมเมฆหนาทึบสีเทาคลุ้มฟ้า ลมเย็นพัดผ่านรั้วโรงเรียนเสียงใบไม้ไหว เป็นจังหวะระคนกับเสียงกริ่งเข้าเรียน คิมนั่งอยู่ที่โต๊ะของเขาในห้องเรียนสายศิลป์ สายตาแอบมองไปที่โต๊ะของเฟิร์น ซึ่งยังว่างอยู่ ครูเริ่มเรียกเช็คชื่อรายคน จนกระทั่ง เฟิร์น ไม่มาเหรอเพื่อนข้างๆ กระซิบ คิมเริ่มรู้สึกไม่สบายใจ เสียงฝนเริ่มตกลงมาเป็นสายจากนอกหน้าต่างกลบเสียงภายในห้องเรียนจนหมดสิ้น หลังเลิกเรียนคิมตัดสินใจไม่กลับบ้านทันที เขาเดินฝ่าสายฝนที่เริ่มตกหนักไปยังห้องสมุดของโรงเรียน สถานที่ที่เฟิร์นชอบมานั่งอ่านหนังสือเงียบๆยามเธออยากอยู่คนเดียว เขาเปิดประตูห้องสมุดเบาๆ ข้างในมีเพียงนักเรียนไม่กี่คน และบรรณารักษ์ที่กำลังจัดชั้นหนังสือ มุมในสุดใกล้หน้าต่าง คิมเห็นเธอนั่งอยู่คนเดียวตัวเปียกเล็กน้อย ร่มสีฟ้าวางพับข้างตัว เฟิร์น เสียงเรียกนั้นเบาจนแทบไม่ได้ยิน แต่เธอหันมา คิม สีหน้าเธอแปลกไปเล็กน้อย เหมือนคนที่เพิ่งผ่านการร้องไห้มาไม่นาน แต่ก็พยายามฝืนยิ้มให้เขา คิมเดินเข้าไปนั่งข้างๆ ไม่พูดอะไรเพียงแค่ส่งผ้าเช็ดหน้าผืนเล็กในกระเป๋าให้ เธอรับไปเช็ดผมตัวเองเบาๆแล้ววางไว้บนโต๊ะ ขอบใจนะ ทั้งสองคนนั่งเงียบกันไปพักหนึ่ง เสียงฝนที่กระทบกระจก เหมือนเป็นเสียงดนตรีเบาๆสำหรับเวลานี้ แม่เราจะย้ายที่ทำงาน เฟิร์นพูดขึ้นมาช้าๆ คิมหันขวับไปมองทันที ย้ายไปต่างจังหวัดเดือนหน้าก็จะย้ายแล้ว หัวใจของคิมเหมือนถูกบีบแน่น เขาพูดไม่ออกได้แต่ก้มหน้าแน่นิ่ง เราไม่ได้อยากย้ายเลย แต่แม่เราบอกว่ามันคือโอกาสของครอบครัว เราต้องทำความเข้าใจ คิมรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหมุนช้าลง เสียงฝนยิ่งดังขึ้นในหูของเขา ความกล้าทั้งหมดที่เก็บไว้ในซองจดหมายนั้น มันไม่มีความหมายเลยถ้าเขาไม่พูดตอนนี้ เขาล้วงกระเป๋า หยิบซองสีน้ำเงินออกมาช้าๆ ยื่นให้เธอ เฟิร์นมองซองนั้น แล้วเงยหน้ามองเขา คือ เราเขียนไว้นานแล้วแต่ยังไม่กล้าให้ เธอค่อยๆรับมันไป เปิดซองช้าๆ ภายในมีการ์ดทำมือสีขาว ที่วาดรูปเด็กผู้หญิงใส่แว่นกำลังหัวเราะ พร้อมตัวหนังสือบรรจง ถึงเฟิร์น เราชอบเธอนะตั้งแต่วันแรกที่เธอขอยืมยางลบเรา มันอาจจะดูบ้าไปหน่อย แต่เราอยากให้เธอรู้ เพราะเราไม่อยากเสียใจที่ไม่ได้พูด คิม เมื่อเฟิร์นอ่านจบเธอนิ่งไปเล็กน้อย คิมกำลังเตรียมใจจะได้ยินคำว่า ขอโทษนะ เรายังไม่คิดแบบนั้น แต่สิ่งที่ได้ยินคือ เราเองก็ชอบเธอเหมือนกัน เสียงนั้นเบาแต่ชัดเจน หัวใจของคิมแทบหยุดเต้น เฟิร์นยิ้มบางๆน้ำตาคลอเล็กน้อย เราไม่คิดว่าเธอจะพูดก่อน คิมหัวเราะออกมาเบาๆด้วยความโล่งใจ ทั้งสองนั่งมองหน้ากันเงียบๆใต้แสงไฟสีส้มของห้องสมุด เสียงฝนยังคงตกต่อเนื่อง แต่มันไม่ใช่เสียงที่น่าหดหู่สำหรับพวกเขาอีกต่อไป มันเป็นเสียงที่เก็บคำสารภาพไว้ในความทรงจำ เป็นเสียงของวันที่หัวใจสองดวงกล้าบอกความรู้สึกตรงกัน แม้จะเหลือเวลาไม่นาน ก่อนที่เธอจะย้าย พวกเขายังมีเวลาอีกเล็กน้อยสำหรับการเรียนรู้ความรักแบบเด็กม.ต้น รักที่ไม่ต้องรีบโต รักที่เป็นแค่ รักใสๆ1 เดือนผ่านไปเร็วกว่าที่ใครคาด ข่าวการย้ายบ้านของเฟิร์นกลายเป็นความจริงที่ไม่มีใครเปลี่ยนแปลงได้ วันศุกร์สุดท้ายของการเรียนเทอมปลายมาถึง วันสุดท้ายที่เฟิร์นจะอยู่ที่โรงเรียนนี้ เช้าวันนั้น ท้องฟ้าใสแดดอุ่นลมเย็น แต่หัวใจของคิมกลับหน่วงหนัก เหมือนฝนจะตกทั้งที่ไม่มีเมฆ เขาเดินเข้าโรงเรียนพร้อมกระเป๋าใบเดิม เพื่อนๆหลายคนต่างรู้เรื่องการย้ายของเฟิร์นแล้ว บางคนเตรียมของขวัญเล็กๆมาให้เธอ เธอยิ้มรับขอบคุณทีละคน ด้วยแววตาที่พยายามไม่ให้ใครเห็นความเศร้า ในมือของคิม มีซองกระดาษสีน้ำตาลเล็กๆ ข้างในคือสิ่งที่เขาตั้งใจให้เธอ ของขวัญลาจาก ตอนพักกลางวัน เขาไปเจอเธอที่มุมหลังห้องสมุด ที่เดิมเหมือนวันฝนตกวันนั้นไม่มีผิด วันนี้อากาศดีนะ เธอเอ่ยก่อน ใช่ แต่เราว่าแดดแรงไปหน่อย เขาพูดพร้อมรอยยิ้มเจือนๆ เฟิร์นหัวเราะเบาๆ ทั้งสองนั่งลงข้างกันโดยไม่พูดอะไรอีก เสียงนกร้องนอกหน้าต่างเบาๆ กลายเป็น background ของบทสนทนา ที่เต็มไปด้วยความรู้สึกที่ไม่มีใครกล้าพูด ในที่สุด คิมก็ยื่นซองให้เธอ อะไรเหรอ เธอถาม เปิดตอนอยู่ในรถนะ เธอพยักหน้าแล้วยิ้มอย่างเข้าใจ ก่อนกลับบ้าน รถของแม่เฟิร์นจอดรออยู่หน้าโรงเรียน เพื่อนๆบางคนมากอดลาบางคนโบกมือให้จากไกลๆ คิมยืนอยู่ใกล้เสาไฟหน้าประตูโรงเรียน แอบมองจากมุมเงียบ เฟิร์นหันไปมองหาเขา พอเจอก็รีบวิ่งตรงมา ไม่พูดพร่ำ เธอกอดเขาแน่นเป็นครั้งแรก ขอบใจนะ ที่อยู่ข้างเรา เสียงเธอเบาแต่ชัดเจนข้างหูเขา ดูแลตัวเองด้วย เขาตอบเสียงสั่น เธอผละออกมามองหน้าเขา ตาแดงน้อยๆ แล้วเจอกันนะ ถ้ายังอยากเจอ คิมพยักหน้า เฟิร์นวิ่งกลับขึ้นรถโดยที่ไม่หันกลับมาอีก เพราะถ้าเธอหัน น้ำตาอาจจะไหลไม่หยุด ในรถ เธอเปิดซองจดหมายที่คิมให้ ภายในมีสมุดเล่มเล็กเย็บมือสีขาวเรียบ ข้างในเขียนไว้ว่า บันทึกความทรงจำของเรา 1. วันที่เจอกันครั้งแรกที่โรงอาหาร เธอขอยืมยางลบ 2. วันที่เรานั่งเรียนห้องเดียวกัน เธอชอบนั่งใกล้หน้าต่าง 3. วันที่เราไปดูหนังเรื่องแรกด้วยกัน เธอแอบร้องไห้ตอนจบ 4. วันที่เธอเล่าเรื่องจะย้ายบ้าน เราอยู่ในห้องสมุดฝนตก 5. วันที่เธอย้ายไป เธอกอดเราครั้งแรก หน้าสุดท้าย มีข้อความเขียนด้วยลายมือ ถ้าวันหนึ่งเรากลับมาเจอกันอีก เราอยากให้มันเป็นหน้าต่อไปของสมุดเล่มนี้ อย่าลืมเขียนต่อด้วยนะหน้ายิ้ม คิม เฟิร์นยิ้มทั้งน้ำตา เธอกอดสมุดแน่น ราวกับมันเป็นของขวัญล้ำค่าที่สุด ที่เธอเคยได้รับ หลายเดือนต่อมา แม้จะอยู่คนละจังหวัด แต่ทั้งคู่ยังคงติดต่อกันผ่านจดหมาย จดหมายที่เขียนด้วยลายมือ ไม่ใช่แชท เพราะคิมเคยบอกว่าคำพูดที่เขียนด้วยมือ จะอยู่ได้นานกว่าในมือถือ เฟิร์นก็เขียนกลับทุกเดือน สมุดเล่มนั้นมีหน้าที่ 6 7 8 เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ กลายเป็นสมุดแห่งความผูกพัน ของหัวใจเด็กม.ต้น ที่ไม่หวือหวา แต่ซื่อตรงและอ่อนโยน